สวัสดีค่ะ หัวซิปกระเป๋าหลุดทำอย่างไรดี มาดูกันเลย ป้าแอเช็คดูแล้วนะคะ สายซิปนี่ยังดีอยู่ แต่หัวซิปหายค่ะ อย่างกระเป๋าใบนี้ก็จะเป็นหัวซิปเบอร์ 5 ค่ะ เราจะใช้คัตเตอร์เลาะตรงปลายสายซิปนะคะ ดูอันเดิมด้วยนะคะว่าเขารูดไปทางไหน ดึงปลายสายซิปออกมานะคะ เพื่อที่เราจะใส่หัวซิปได้ง่ายๆค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ หัวซิปเบอร์ 5 นางเอกของเรา ให้จับตรงที่จับนะคะ แล้วก็เอาสายซิปใส่เข้าไปด้านบน สังเกตการจับของป้าแอนะคะ ที่สำคัญก็คือ รูดขึ้นอย่างเดียวนะคะ ค่ะ ได้แล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่เสร็จนะคะ ต่อจากนั้นเราจะทำการเย็บปิดตรงที่เราเลาะไว้นะคะ โดยการใช้เข็มหมุด กราดเพื่อไม่ให้หัวซิปเลื่อนหลุดออกมานะคะ ค่ะ ในที่นี้ถ้าเราไม่มีจักรนะคะ เราก็ใช้มือสอยนะคะ ใช้ด้ายสอยย้ำเอาได้ค่ะ ค่ะ สำหรับจักรบางรุ่นนะคะ ก็เย็บหนาๆไม่ขึ้น ก็สอยเอาค่ะ แต่สำหรับของป้าแอรุ่นบึกบึนค่ะ ขอกราบ สำหรับการเลือกซื้อจักรในการใช้งานนะคะ ค่อยสอนในคลิปต่อไปนะคะ เนี่ยค่ะ ที่ป้าแอบอกไว้นะคะ ต้องรูดไปทางเดียวกันนะคะ ถ้ารูดกลับด้านจะรู้สึกขัดตาขัดใจนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ สวยงามตามท้องเรื่อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ป้าแอด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไป สบายสบายสไตล์ป้าแอ สวัสดีค่ะ